วันนี้มาตามคำแนะนำสุดฮอตจากแฟนๆเลยมาลองชิม
ปัก
YONNY เมนูปลาต้มผักกาดดองกินให้ได้ถ้าไปจีนมีมากกว่า
ที่ต้อง
สองพันห้าร้อย สาขาทั่วโลกนี้สาขาแรกในไทยเปิดให้บริการแล้วอยู่ในช่วงทดลองเปิดให้บริการที่ชั้น
ตอน กำลัง
สาม เซ็นทรัลเวสเกตคนแน่นร้านมากชาติต้นตำรับแบบจีนแท้ๆจะเป็นยังไงแล้วมันจะต่างจากรสชาติแบบไทยมากแค่ไหนมาดูกันเลยยกมาวางกลิ่นก็ยั่วน้ำลายแตกแล้วทุกจานแรกป้าสั่งเป็นปลาต้มผักกาดดองโบราณไปค่ะปลาเด้งมีความนุ่มหนึบกาดดองกรอบกินแล้วสดชื่นรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมเปรี้ยวแซ่บถึงใจจากไทยที่เปรี้ยวนำน้ำซุปจะใสกว่าอันนี้ปักชอบมากปลาต้มผักกาดดองสูตรเผ็ดร้อนราดด้วยน้ำมันเดือดๆกลิ่นคือหอมมากค่ะทุกคนรสชาติเข้มข้นเผ็ดนิดๆกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆคือเข้ากันสุดๆจากของไทยที่มีกลิ่นสมุนไพรรสชาติกลมกล่อมไม่เท่าของจีนเหมาะกับคนที่ไม่กินเผ็ดยังมีอาหารเสฉวนสุดคลาสสิกให้เลือกอีกมากมายไก่แผ่นทอดกรอบที่ทั้งอร่อยและคุ้มราคาได้
รถ แค่ คน เนื้อ ผัก ต่าง ส่วน ที่ รสชาติ ต่าง และ อย่าง
feel street food แบบจีนแท้ๆราคาดีมากโปรเปิดร้านวันที่
ราคา
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนลดไปเลยทั้งร้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุ้มเกินปลาต้มผักกาดดองห้ามพลาดกับร้าน
สาย
YONNY นะทุกคนเอฟ
ตาม
ซี มาไม่ผิดหวังจริงๆขอบคุณแฟนๆที่แนะนำร้านดีๆแบบนี้นะไปตามกันเลย